สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่เบนคนสวยเช่นเดิมนะคะ กับ Growing Up with NJ นะคะจำได้ไหมคะ คลิปวิดีโอที่แล้วที่แม่เบนเอาสระว่ายน้ำของน้อง NJ ไปคืน แล้วแม่เบนไปซื้ออันใหม่มานะคะ วันนี้นะคะแม่เบนจะไปเอาสระว่ายน้ำที่แม่เบนซื้อมาใหม่นะคะ มา unbox ค่ะ วันนี้ยังไงอย่าลืมรอติดตามชมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
A few moments later.
นี่เลยค่ะ ทุกคนสระว่ายน้ำที่แม่เบนไปเอามาเปลี่ยนมาให้น้อง NJ นะคะ เป็นยี่ห้อ Best Way นะคะ ยี่ห้อนี้ daddy ของน้อง NJ เขาแนะนำมาค่ะ เขาบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมา unbox กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ แกะกล่องนะคะ แล้วเรากด อุ้ย ทำไมมันดึงยากอย่างนี้ปึ๊บ อื้อหือ ดึงออกมานะคะ กล่องเราไม่ต้องใช้ โยนมันทิ้งไป
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
เราก็จะมาแกะกล่อง โอ้ แม่เบนเพิ่งรู้ค่ะว่าแบบเนี้ยมันเป็นแบบที่ไม่ต้องใส่ลมนะคะ โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย สระว่ายน้ำอันเนี้ย ใหญ่มากเลยอะใส่น้อง NJ ได้ประมาณ 20 คนเลยได้มั้งคะเนี่ย
เฮ้ย
โอเค โอเค น่าจะได้แล้วแหละ น่าจะได้ประมาณนี้ คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าอันเดิมที่แม่เบนเอาไปเปลี่ยนอีกนะคะ แล้วก็แบบนี้คือไม่ต้องเติมลม จะได้ไม่เหนื่อยไม่หอบเนาะ เวลาก่อนจะพาลูกไปว่ายน้ำไม่ต้องเติมลมนะคะ คือตัด process ตรงนั้นออกไปได้เลย
A few moments later.
มากันเลยค่ะ เรามาเริ่มเติมน้ำกันเลยดีกว่า แม่เบนมีน้อง NJ มาช่วยนั่งให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ดูซิ NJ NJ สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมสิลูก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีสิครับ สวัสดีครับ รู้เรื่องกับเขาบ้างไหมเนี่ยฮะ บีบ บีบไงอะ พุ่งทำไงนะ โอ้ย
A few inches later.
นั่งรอน้ำนะคะ
2 hours later. One eternity later.
พ่อคุณแม่คะแม่เบนยืนเติมน้ำไปเติมน้ำมาแม่เบนคิดในหัวขึ้นมา แล้วเวลาจะเอาน้ำออกนี่ต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ไม่ต้องเอากะละมังใหญ่ๆตักน้ำออกแล้วก็โยนน้ำออกทีละกะละมังเหรอคะ ในที่สุดค่ะคุณผู้ชมเวลานี้ก็มาถึงน้ำเต็มแล้วนะคะ มาแล้วค่ะเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาแบบนี้เลยนะ
A few moments later.
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมพระเอกน้อยสุดหล่อของเรานะคะ น้อง NJ นี่เอง NJ สวัสดีคุณผู้ชมสิครับ สวัสดีครับโอเคเรามาจับน้อง NJ ลงสระว่ายน้ำกันเลยค่ะไปกันเลย NJ ครับยืบอุ่นไหมครับผม
เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย น้ำมันเย็น โอ๊ย
คราวนี้น้องไม่ร้องค่ะคุณผู้ชม
Nice.
ตัวสิ NJ ลอยอย่างนั้นให้มันได้อย่างนั้นเก่งมากตีขาอีกตีขาอีก เจตีขาอีกตีสิตีขาเรื่อยๆโอ้โหอือหืออือหือตอนนี้นะคะคุณผู้ชมน้อง NJ คงเซ็งเหมือนแม่เบนนี่แหละฝนกำลังอ่อยมานะคะเพราะฉะนั้นแม่เบนจะต้องเอาน้อง NJ ขึ้นมาจากสระแล้วค่ะก่อนที่น้อง NJ จะเหี่ยวไปทั้งตัวนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นหมดเวลาสนุกของน้อง NJ แล้วนะคะมา NJ ครับ NJ หมดเวลาสนุกแล้วนะเดี๋ยวจะเปียกกันไปทั้งหมดเนาะเอ้ยยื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 ยอ่ะสะบัดสะบัดนิดหนึ่งสะบัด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 จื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 ดสำหรับสระว่ายน้ำยี่ห้อ Best Way ที่แม่เบนเพิ่งซื้อมาใหม่ที่ daddy ของน้อง NJ เขาแนะนำนะคะจะบอกว่า feedback ของแม่เบนก็คือเลิศมากค่ะคือเราไม่จำเป็นต้องเป่าลมลงไปนะคะหรือไม่ก็ปั๊มลมลงไปนะเพราะฉะนั้นจะตัดปัญหานั้นไปได้เลยอีกอย่างหนึ่งนะคะคือสระอันนี้เนี่ยคือแบบว่าใหญ่คือน้องเล่นได้แบบว่าสนุกค่ะแล้วก็จะบอกว่า ยี่ห้อเนี้ยมีคุณภาพแน่นอนค่ะ เพราะว่ามาจากอเมริกานะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจ แม่เบนมารีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แนะนำด้วยว่าดีมากๆเลย ก็ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจนะคะ ก็แนะนำนะคะ ไปซื้อได้ที่ Tesco Lotus ทุกสาขา อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์หรือว่าอะไร วันนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อน ยังไงถ้าสมมติว่าชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ บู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 น้องเจบอกว่ากดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดเลยนะ NJ กดเลยนะ กดกระดิ่งใช่ไหมดิ้ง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 เพื่อจะได้รับ การแจ้งเตือนนะคะ เมื่อแม่เบนโพสต์วิดีโอใหม่ๆเนาะยังไงวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ากับกิจกรรมดีๆเด็ดๆเหมือนเคยค่ะ ลาไปก่อนเนาะวันนี้ สวัสดีครับ